มดดำเดือดหนักเจอโทรหาเรียกพ่อจะเอาลูกออกมาว่าจะจ่ายเงินให้ไม่จ่ายแล้ว กูจะไปเป็นพ่อใครได้ใครก็เรียกกูแม่มดดำเดือดหนักเจอโทรหาเรียกพ่อจะเอาลูกออกมาว่าจะจ่ายเงินให้ไม่จ่ายแล้ว มีเรื่องให้ต้องเดือดจัดมดดำขอชาพักขอระบายกลางรายการแฉเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2566 หลังเจอแก๊งทวงหนี้โทรมาบอกว่าตัวเองเป็นพ่อบุญธรรมว่าเชื่อว่าหลายคนเคยเจอแก๊งทวงหนี้โทรมาเด็กที่เราเคยมีอะไรด้วยแล้วเบอร์เราโดนดึงไปได้หมดเลยแล้วเด็กผู้ชายไปบอกว่าฉันเป็นพ่อบุญธรรมกูโกรธมาบอกว่ากูเป็นพ่อบุญธรรม มดดำยังเผยอย่างอารมณ์เสียด้วยว่ากูตอบกลับไปว่ากูเป็นกระเทยกูจะไปเป็นพ่อใครได้ยังไงกูบินเลยกูจะไปเป็นพ่อใครได้ใครก็เรียกกูแม่โทรมาทวงหนี้กูใหญ่บอกจะเอาลูกมา กูบอกเชิญเลยเอมี่แล้วลูกมีไหมไม่รู้มาเรียกกูพ่อบุญธรรมว่าจะจ่ายสักหน่อยกูไม่จ่ายแล้ว อีก